สวัสดีค่ะชื่อเรานี้นะคะได้กินแพนด้าสมใจ อนุบาล2/7เลขที่18นะคะวันนี้จะมาให้ อาหารปลาที่วัด ค่ะ
วัดหลักสี่
วัดหลักสี่ค่ะ
หลวงพ่อโตวัดหลักสี่
หลวงพ่อโตวัดหลักสี่ค่ะ
ค่ะ
นี่เราซื้อขนมปังมาแล้วนะเราจะโยนให้ขนมปัง
ค่ะ ค่ะ
นี่สะพานสูงมากเลยให้ลองดูหน่อย
โอ้สูงมาก
มีเรือกี่ลำ
เรือ
อ่ะลองดูซิปลามาไหมอ่ะเร็วอ่ะลองโยน
มี5ลำค่ะ เนี่ย
กินไหม
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ่ะกินไหมจะกินไหม
มันกินหรือยัง
กินไปแล้วขอบ้างได้ไหม
กินไปเลย
ขอบ้าง
ขอกินได้ไหมอ่ะ
เอาอยากลองก็กินได้ดิเออกินแทนปลา
โอ้ย
อร่อย
กินอาหารปลาเหรอ ฮะ เอาแล้วไม่แบ่งปลากินเหรอ
กินแบ่งปลากินด้วย
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะรสชาติเป็นยังไงลองบอกดิบอกแทนปลาดิไม่เอาว่าไม่กิน
อร่อยมาก
บอกแทนปลาดิ
อันนี้คือหิวใช่ไหมหรือว่าชิมก่อน
เร็วไปหิวแล้ว นี่ต้องโยนไปไกลๆนะอย่าโยนใกล้ๆโยนไปไกล ไปไกล
เกลียดโยนด้วย
ไปโยนไปไกลๆลูก อุ้ยอย่าโยนไปใส่หัวเขานะมองเรือด้วย
ให้เรือไปก่อน
แอบกินดีกว่า
นี่คือแย่งปลากินใช่ไหม
ใช่